สวัสดีค่ะ เด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง พบกับคุณครูอรุณมีศักดิ์ จากโรงเรียนวัดคลองขุนศรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆคะ วันนี้เราจะมาเรียนบทที่เก้า รูปเรขาคณิต เรื่องการเขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรีโดยใช้แบบของรูปนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถเขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรี โดยใช้แบบของรูป ก่อนที่เด็กๆจะมาเรียนต่อนะคะ เด็กๆมาทบทวนลักษณะของรูปสามเหลี่ยมกันก่อนนะคะ ลักษณะของรูปสามเหลี่ยมเป็นยังไงคะ เด็กๆตอบได้ไหมคะ ติ๊กตอก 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 อ่า มีลักษณะยังไงคะ มีสามด้าน แล้วก็มีมุมสามมุมนะคะ เก่งมากเลย ต่อไปลักษณะของรูปสี่เหลี่ยม เป็นยังไงคะ มีกี่ด้าน มีกี่มุม เด็กๆตอบได้ไหมคะ เป็นยังไงคะ มีสี่ด้าน แล้วก็มีสี่มุม เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปลักษณะของวงกลม เป็นยังไงคะเด็กๆ ลักษณะของวงกลมคือ ไม่มี มีด้านแล้วก็ไม่มีมุม ต่อไป อันสุดท้ายคือรูปวงรี มีลักษณะยังไงคะเด็กๆ ก็มีลักษณะคล้ายกับวงกลมนะคะ ก็คือไม่มีด้าน ไม่มีมุม แต่วงรีจะยืดยืดนะคะ แล้วก็รีรี เด็กๆเก่งมากเลยค่ะนะคะ จำได้กันแล้วใช่ไหมคะ ลักษณะของรูปเรขาคณิตแต่ละชนิด อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม หนึ่ง กระดาษ เอ สี่ สอง ดินสอ สาม แบบของรูป เด็กๆคะ เด็กๆเคยเห็นแบบที่คุณครูนำมาให้ดูไหมคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆต้องเคยเห็น แล้วก็ใช้สิ่งของนี้นะคะ สิ่งของอันนี้เราจะเรียกว่าเป็นแบบของรูป แบบของรูปก็คือแผ่นที่เจาะเป็นแม่แบบ เป็นรูปต่างๆ อาจจะเป็นไม้ เป็นพลาสติก หรือว่าเป็นโลหะนะคะ คราวนี้เราจะมาฝึกเขียนรูปเรขาคณิตกันนะคะ รูปสามเหลี่ยมนะคะ รูปสี่เหลี่ยม รูปวงกลม และรูปวงรี เด็กๆลองดูสิคะ รูปร่างของรูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม และวงรี สวยงามไหมคะ เด็กๆสังเกตดู รูปสามเหลี่ยม เส้นก็จะไม่ค่อยเป็นเส้นตรงนะคะ รูปสี่เหลี่ยมก็เหมือนกัน รูปวงกลมและวงรีก็เหมือนกันนะคะ ไม่สวยงาม ทีนี้เราจะมีวิธีอื่นอีกไหมคะ ที่เราจะเขียนรูปให้สวยงาม เรามาดูกันเลยค่ะ การเขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรี โดยใช้แบบของรูปขีดตามขอบใน เด็กๆลองดูนะคะ เมื่อเราได้แบบของรูปมาแล้ว เราก็ใช้ดินสอลากตามแบบนะคะ เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมที่สวยงาม รูปสี่เหลี่ยมก็เหมือนกัน เราก็ขีดตามขอบใน เราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมที่สวยงาม ต่อไปนะคะ รูปวงกลม เราก็เอาดินสอลากตามขอบในนะคะ เด็กๆก็จะได้รูปวงกลมออกมาที่สวยงาม รูปวงรีก็เหมือนกันค่ะ เมื่อเด็กๆทำแล้ว เด็กๆก็จะได้รูปวงรีที่สวยงามเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปเป็นการเขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรี โดยใช้แบบของรูป ขีดตามขอบนอกนะคะ เมื่อเด็กๆได้แบบรูปมา เด็กๆก็นำมาวางแล้วใช้ดินสอขีดตามขอบนอกของแต่ละรูป เด็กๆก็จะได้แบบรูปที่สวยงามนะคะ วงกลมและวงรีเราก็นำมาวาง แล้วใช้ดินสอลากตามขอบนอกเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะได้รูปที่สวยงามเช่นเดียวกันค่ะ เด็กๆคะ เราสามารถใช้แบบรูปมาสร้างเป็นรูปต่างๆได้ตามความที่เราชอบหรือเราคิดสร้างสรรค์นะคะ อย่างเช่นในนี้เราสามารถเอารูปวงกลม รูปสามเหลี่ยมนะคะ มาต่อเป็นรูปแมว หรือเป็นรูปหุ่นยนต์นะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ การเขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรี อาจใช้แบบของรูปมาเป็นแบบ ภารกิจที่เด็กๆต้องทำนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือคณิตศาสตร์ เล่มที่สอง ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ